อาหารมาสิ ไหนดูสิไฟเฟยได้ไหมเออได้อยู่อันนี้ไฟนี้ได้อยู่ คือยางคือยืนสูงแถวนางที่ละนางกับสามีมึงน่ะ อุ้ยตายขอโทษค่ะพูดผิด อ่ามันเป็นยังไงเล่าสิ
เรื่องอะไรอ่ะแม่
อ่าที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปใครคะ ที่มาที่ไปใครแม่
ชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อ๋อ
เออทะเบียนราษฎร์
ชื่อชื่อน้องอะตอมค่ะแม่
เป็นใครมาจากไหน
มาเป็นคนชัยภูมิ
เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่
เป็นคนชัยภูมิค่ะเป็นคนชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์
เป็นคนชัยภูมิ เออ
ตำบลน้ำเป้าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
แมนบอ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะตอมค่ะจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาเนี่ยจากโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
บ้านเป้าวิทยาและระดับอ่า
ระดับปริญญาตรีเนี่ย
มหาลัย
จบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ใช่ค่ะ
อ๋อนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ฉันถึงว่าหล่อนเป็นคนชอบรำชอบเริม
กระทรวงวัฒนธรรมขออนุญาตอวดด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
ถามจริงอันนี้เรื่องจริงหรออะตอม
ถามจริงเรื่องจริง จบด้วยเกียรตินิยม สี่จุดศูนย์
จริงเหรอ
แม่เรื่องจริง
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะเพิ่งรู้นะนี่อันดับหนึ่งเลยเหรอ
อันดับหนึ่ง
เขาวัดจากอะไร
เขาวัดจาก ผลการเรียนต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรม การเรียน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแม่ทุกสิ่งอย่างเพราะเราทำทุกอย่างเลย
ผลการเรียนดี หรอ
ใช่ เราอุทิศให้กับการเรียนเลย
เกรดเฉลี่ย
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อุ๊ยไม่อยากพูดเลยอยากมาดูอวด
หล่อนคือไม่ใช่หล่อนก็คือหล่อนชนะอีชมพิงเลยนะ
แม่จริงๆ
ชมพิงเกียรตินิยมอันดับสองเอง
แต่กว่าจะได้ที่ที่หนูอยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าชื่อหนูเนี่ยมันเป็นออ่างเวลารับปริญญามันจะไปอยู่หลังสุด เราด้วยความไม่อยากอยู่หลังสุดมันเสียเวลาแล้วอีกอย่างเราไม่ได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ด้วยเราก็เลยเอ้ย้
อ๋อ โอ
จะทำยังไงถึงจะได้มาอยู่หน้าวะก็ต้องเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเท่านั้นเปลี่ยนชื่อก็ไม่ทันแล้วใช่แม่อันดับหนึ่งคือรับก่อนเพื่อน
อันดับหนึ่งก็คือจะรับก่อนเพื่อน หลังจากนั้นคนที่ต่อหล่อนก็ยมนั่งยมไป
หนูก็เลยบืนเลยบืนขั้นสุดว่าต้องได้อันดับหนึ่งต้องได้เกียรตินิยมต้องได้เกียรตินิยมได้มาปึ๊บเฮ้ย
เออ
เราก็อยู่ต่อหน้าพระพักตร์เลยค่ะ
วิเลิศใครเป็นคนอ่ามอบ
อ่า
พระเทพ
สมเด็จพระเทพค่ะ
และทีนี้อ่า มาทำที่ดมได้ยังไง เดี๋ยวเขาไปไก่นั่งนั่งแก่ผ่าอยู่เออ
ก็มาทำที่โดมใช่ไหมแม่หนูใส่เสื้อไปด้วยได้ไหม
เออ ได้ เออเอาไปทำสิ่งนี้เออ
คือมาทำที่โดมเนี่ยเพราะว่าหนูเคยมาดูที่โดมแล้วก่อนหน้านั้นประมาณปีนึงแล้วพอเราเรียนจบเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะหนูฝึกสอนเป็นคุณครู
อ่ะฮะ เออสอนรำ
สอนรามสอนวิชานาฏศิลป์นี่แหละแล้วก็เป็นคุณครูที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ถ้านักเรียนจำครูได้
ที่ <laughs>
ที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่น
แล้วทีนี้
แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นครูมันเหนื่อยจัง มันเหนื่อยแบบ มันเหนื่อยสายตัวแทบขาดอะแม่แล้วยิ่งเป็นกลุ่มสาระศิลปะ
หรอ
นาฏศิลป์เนี่ยมันเหนื่อยแบบว่าอุ้ยเราไม่มีเวลาพักผ่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย หยุดก่อนไปสักพักหนึ่งกลับไปอยู่บ้านก่อนอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ
กะว่าจะอยู่บ้านสักประมาณเดือนหนึ่ง
เป็นช่วงโควิดหรือหลังโควิดแล้ว
ไม่แม่หลังโควิดแล้ว
โอเค
ก็กลับไปอยู่บ้านคิดว่าจะอยู่บ้านสักเดือนหนึ่งพออยู่อาทิตย์หนึ่งแม่ไม่ไหว รู้สึกว่าต้องหาอะไรทำแล้ว
เออ
ก็เลยอ่ะกันขึ้นมากรุงเทพก่อนพอมากรุงเทพปุ๊บเนี่ย ก็เลยได้ไปทำงานงานงานหนึ่งซึ่งเป็นงานที่แบบว่า ก็แอบกดดันนิดนึง
เออ
เราก็คิดในใจว่าอุ๊ย เราจะไปเป็นครูดีไหมแต่เป็นครูกว่ามันจะเปิดสอบมันก็นั่นนู่นนี่เราก็เลยเฮ้ยแต่ว่ามีเพื่อนทำอยู่โดมนี่หว่า ก็เลยโทรหาเพื่อนแต่เพื่อนคนนี้ออกไปแล้วค่ะเขาเลยบอกว่า
เออ เออ เออ
เออเนี่ยเขารับสมัครอยู่ไปสมัครสิแม่หนูก็เลยแบบว่าตัดสินใจเดือนหนึ่งนะกว่าจะมาโดมอ่ะ
เออ
มาอยู่โดมแล้วก็มาอยู่ข้างหน้าประตูโขงตรงโกลเด้นโดมอ่ะ
เออ
ยืนอยู่ชั่วโมงนึงยืนอย่างนี้
จริงเหรอเอายังไงดีวะ
<laughs> ยืนอย่างนี้ก็แล้วก็จะมาดีไหมว่า ยังไงวะเขาจะดีไหมวะกระเทยเยอะอะเบื่อกระเทยอะนี่คิดอย่างนี้เลยตอนแรก
เออ เออเออเออ
ก็ยืนอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งสักพักหนึ่งเริ่มร้อนแล้วก็เลยเข้ามาก็ได้ว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็กลับบ้านไปทำ
เออ
ขายของขายอะไรอยู่บ้านก็ว่ากันไปไปสอบครูอะไรก็ว่ากันไป
เออ เออ
พอมาปุ๊บ ขึ้นมาห้องแต่งตัวก่อน ไม่อยากอยู่เลย <laughs> แม่ไม่อยากอยู่เลยอ่ะ
ไม่ขึ้นมาห้องแต่งตัวคือตอนนั้นคือเขามาแต่งตัวแต่งหน้ากันหรือยัง
เขามาแต่งตัวแต่งหน้ากันแล้วตอนนั้นมีสองรอบแล้วหนูมากับใช่มาบังคับรอบใช่แม่จันสวยพาขึ้นมาเขาก็พามาแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็เข้ามาดูว่าอะไรยังไงข้างในเออ เอ อ ก็คือรับแล้ว
ก็คือรับแล้ว
อ่าโอเค
แต่จะมาทำมาหรือไม่มาทำเนี่ยอีกเรื่องนึงสักพักหนึ่ง เราก็เลยคิดว่าเราเราคงไม่มาแล้วล่ะอืมเราก็เลยเงียบไปจนแม่จันสวยไปตาม
อืม
<laughs> ตามในไลน์ว่าน้องตอนจะมาทำงานไหมคะพี่ๆรออยู่
รอ เออ
หนูก็เลยอ๋อโอเคก็เลยลองมาดูคิดว่าจะอยู่สักประมาณหกเดือน พอเข้ามาปุ๊บเข้ามาอยู่ในบ้านส้มอะไรเสร็จสับปุ๊บ ปีกว่าแล้วก็เลยอ่ะเอาก็อยู่ได้ก็จนจนจนถึงทุกวันนี้แม่ใช่ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ ปีกว่าแล้ว อ๋อเออแล้วทีนี้เล่นกี่เพลงทุกวันเนี้ย
ได้หมดทุกเพลงแม่
ได้หมดทุกเพลง standby ทุกเพลง
ยกเว้นอารีดัง
ยกเว้นอารีดังแล้วทีนี้ก็คืออยู่มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่แม่ก็อยู่มาถึงทุกวันนี้เลย
เออความรู้สึกก็คือเปลี่ยนไป
ความรู้สึกคือเปลี่ยนไปใช่จากตอนแรกตอนแรกอ่ะหนูพูดตรงๆว่าหนูกลัวว่าเฮ้ยเขาจะมีแบบว่ากระชากผมเหมือนในละครหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างนี้ไงเพราะว่า
จากตอนแรก เออ เออเออ
สาวประเภทสองก็เยอะพอเข้ามาปุ๊บเฮ้ย คนก็น่ารักนี่ต้องขอบคุณแม่บอมนะคะเพราะว่าลากหนูจากตอนแรกหนูจะนั่งเหมือนอยู่ข้างนอกในซอยไม่ไม่ไม่ได้นั่งอยู่ในซอย
เออ จะ private
แม่บอมก็เลยไปลากมาบอกว่าเอ้ยไม่นั่งตรงนี้
เออ
ถ้าอยู่ในนี้เลยค่ะ safe zone
เออ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะน้องอะตอม
ยาวมาก
น้องอะตอมโกลเด้นโดม เอาเป็นลำไปเลยอ่ะเกาหลีจากเกาหลีเป็นลำอ่ะเออเลิศ
เออ